สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาเลยครับ เปิดคฤหาสน์หลังใหม่ของเจนนี่ในวัย ยี่สิบแปด ปี ใหญ่โตสมฐานะ รู้เลยว่าเก่งและอดทนแค่ไหน เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสองพี่น้องที่ไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ โดยมีเพลงที่สร้างชื่อเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าเพลงเดียวแต่มียอดวิวถล่มทลาย จนทำให้ทั้งคู่เป็นที่รู้จักในวงการเพลงลูกทุ่งในปัจจุบัน ปัจจุบันเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แต่งงานกับยิวฉัตรมงคล และมีทายาทโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน คือน้องยูจิน ลูกสาวคนแรก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดคฤหาสน์หลังใหม่ของเจนนี่รัชนกในวัย ยี่สิบแปด ปี ใหญ่โตสมฐานะ รู้เลยว่าเป็นคนเก่งและเป็นคนอดทนมากแค่ไหน ซึ่งงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า แวะมาดูบ้านใกล้เสร็จแล้ว ตื่นเต้น รอ งานนี้บ้านหลังใหม่ของเธอนั้นจะยิ่งใหญ่และน่าอยู่ขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลย เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชม